มาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
โอ้โห คุณมิ่งขวัญปรบมือ ปรบมือแบบนี้ว่ายังไง หันไปแซวทางก้าวไกลด้วย
ไม่ ขอขอผมมายืนตรงกลางกันแล้วกัน
อ้าวได
ได้ได้เลย
้ได้ได้ได้
คุณมิ่งขวัญมีเวลา
อ่ะ
เก้าสิบวินาทีนะครับ
เก้าสิบวินาทีนะคะ
ครับ
พร้อมไหมฮะ
มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
ใจเย็นๆนะครับคนฟังใจเย็น
พร้อมนะคะ
ครับ
เริ่มค่ะ
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นอยู่ในหมวดพระมหากษัตริย์นะฮะตามรัฐธรรมนูญกฎหมายราชอาณาจักรไทย ในความเห็นของผมและจุดยืนของพรรคนะครับ เอ่ออันนี้ผมย้ำนะตั้งแต่ผมอยู่พรรคเศรษฐกิจใหม่จนมาอยู่พรรคนี้หมวดว่าด้วยพระมหากษัตริย์เนี่ย เราจะไม่แตะต้องครับนี่คือหนึ่งนะครับแต่คราวนี้มีเหตุผลข้อสองอีกครับถามว่า ถ้าเกิดสม